สงขลาเราหน้าว่าท่วมลาวเบียร์ดาบท่วมก็ไม่ได้แน่ <laughs> จะได้ได้วะ นู่นเลยมูตาแน่แต่นู้ อาเจ้ย สงสัยได้สักรอบลาวสงขลา
หลบไม่ได้ที่
รอบนู้ไม่ได้ที่รอบนี้ มาลาวเลย
จ้างปฏิได้ จ้างปฏิได้จ้างปฏิได้ที่ต้องลาน
อ่า อ่า มึงเลยมืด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 น้ำดำจีเลย แล่เม็นเลยเลย แล่แต่นู้มึงงั้นเลยแล่ตาดู
อืม เก้าหมื่น
แล่แต่นู้ มือดำดำจี้เลย ตายตาย
เมื่อป่า ชอบตรงวัน สามวัน
แม่เว้ยมึงเล่แต่ในในเล่นู้
อ๋อโล
เล่ไม่เห็นอะไรตะกี้มึงเล่แต่ปูเขาปูแกน ขึ้นพานแล้ว เอาดี เขามาปลูกตอนในไรเนี่ยกลางเล่ เอ็นก็ต้มเล่มาถึงนี่เลยนี่เล่แต่นี่ เขาต้มเล่พอได้ต้มก็เลยน้ำมันเหนียวแต่ต้ม
น้ำแห้งน้ำแห้ง
น้ำเลยแม่นี่ก็ต้มเล่ต้มเล่ถึงนี่ น้ำเต็มต้มไปแต่ปีน้องเอ้ย